สวัสดีครับ ตกอีกแล้วฝน วันนี้ฝนตกตั้งแต่ก่อนเที่ยงเลยครับ ทำงานได้ครึ่งวัน เดี๋ยวชมบรรยากาศครับ ชมบรรยากาศฝนตก ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ตกทุกวัน รับชมครับ วันนี้พบกับลุงวรรณเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศไปพร้อมกันเลยครับ ตกแรงด้วยนะครับวันนี้ อยู่เฉยๆก็ตก น่าจะทั้งวันนะครับวันนี้ ได้บรรยากาศไปอีกรูปแบบหนึ่ง ก็จะตกอย่างนี้ครับไปตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ น่าจะเป็นเช่นนั้น ตอนนี้ลุงวรรณอยู่ที่เขาค้อนะครับ แคมป์สวนเขาค้อ บรรยากาศวันฝนตก ร่มรื่นเย็นสบายครับ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มืดฝน ก็ตกอย่างนี้ทุกวันครับ ไม่มีอะไรแปลก แต่วันนี้มาไวหน่อย คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ลุงวรรณด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงวรรณทำคลิปต่อๆ ไป สวัสดีนะครับ